สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ปล่อยโชค9ชั้นค่ะ หลายไซส์หลายราคานะคะ ชอบไซส์ไหนกระถางไหนนะคะ สามารถ แจ้งนุชได้เลยนะคะ เบอร์โทรค่ะ 0644787995 นะคะ หรือว่าจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ NUT240825 ค่ะ เริ่มที่กระถางแรกนะคะ นุชขอค่าจัดส่งที่100บาทนะคะ นุชขอค่าจัดส่งที่100บาท มีโปรให้นะคะ ก็ บางไซส์นะคะ นุชจะลดราคาให้นะคะ สีก็เข้านะคะ สีก็เข้าใบใหม่ก็มา แต่นุชก็จะลดราคาให้นะคะท่านผู้ชม รอบนี้อย่าให้พลาดนะคะ รอบนี้อย่าให้พลาด ต้นนี้นะคะ ใบใหม่มาแล้วนะคะ เปิดด่างมาแล้วนะคะ เปิดด่างมาแบบนี้เลย สีเข้าแล้วนะคะ สีเริ่มเข้าแล้วค่ะ นุชขอแนะนำนิดนึงนะคะ ก็คือถ้าน้องได้อยู่ที่เย็นๆนะคะ แล้วก็ แสงนิดหน่อยนะคะ แสงไม่ต้องแรงมากนะคะท่านผู้ชม มาสวยแบบนี้แน่นอนค่ะ อย่าแดดแรงนะคะ อย่าแดดแรง นี่ อันนี้กระถางแรกนะคะ ปกติอยู่ที่ 2,000 อัพ แต่ว่านุชไม่ขาย นุชให้เพียงวันนี้นะคะ วันนี้วันเดียวนะคะ นุชจัดโปรให้ นุชให้เพียง 1,500 เท่านั้น บอกได้คำเดียวว่าสุดคุ้มนะคะ ใครที่ชอบโทนสีแบบนี้นะคะ อันนี้สียังไม่เข้มมากนะคะ ท่านผู้ชม สียังไม่เข้มมากนะคะ ถ้าสีเข้มมากจะสวยแค่ไหนนะคะ วันนี้นุชให้ที่ 1,500 ค่ะ สุดคุ้มนะคะ สุดคุ้มมากๆเลย ใบใหม่ก็มาสีก็เข้านะคะ ถ้าชอบนะคะ สามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลย ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ท่านผู้ชมต้นนี้เปิดฮาร์ปมาถึง2ใบเลยนะคะ แล้วก็สีก็เริ่มเข้าแล้วนะคะ ต้นนี้สวยมากๆค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป เป็นไซส์นี้นะคะ กระถาง8นิ้ว นี่เข้าสีม่วงนะคะ สีม่วงเข้มเลย จริงๆมันจะเข้มกว่าในกล้องนะคะ นุชให้แค่500ค่ะท่านผู้ชม นุชให้แค่500แต่นุชขอค่าจัดส่งกระถางละ100บาทนะคะ เป็นไซส์นี้กันบ้าง ไซส์นี้4หน่อค่ะ ไซส์นี้4หน่อ นุชให้แค่400ค่ะ ไซส์นี้4หน่อ นุชให้แค่400นะคะ สุดคุ้มค่ะ4หน่อตกหน่อละ100คุ้มมากๆค่ะท่านผู้ชม มาที่ กระถางนี้กันบ้าง กระถางนี้ กระถางนี้กระถางเบอร์ 4นะคะ อันนี้ก็ให้ที่ เอาไป350พอ ให้350ค่ะ350พอ ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้นุชให้ที่400ค่ะ ไซส์นี้นุชให้ที่400กระถาง8นิ้วนะคะ อันนี้นุชให้ที่400
ใจแล้วตาดูแล
มาที่
มี
ขาวแฉลบกันบ้าง ขาวแฉลบต้นนี้นะคะ อันนี้นุชให้ที่800ค่ะ ปกติก็เป็นพันอัพได้ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เขาจะเข้าชมพูแน่นอนค่ะดูจากที่ลำต้นนะคะ ใบล่าสุดค่ะ ใบล่าสุด ใบใหม่นะคะ ใบใหม่ สวยทุกใบค่ะท่านผู้ชม ด่างดีสีสวยนะคะอันนี้นุชให้ที่800เท่านั้นนะคะ นุชให้ที่800ตัวนี้ ก้านเขาจะติด ก้านเขาจะด่างนะคะ ก้านเขาด่าง ด่างลงก้านค่ะท่านผู้ชม เขาจะด่างลงก้านก็จะมีตำหนิ นะคะก็ขอคนที่รับได้นะคะแต่ความสวยนี่บอกเลยว่า สวยอย่างแน่นอนค่ะต้นนี้ ดูความด่างนะคะด่างลงก้านด่างลงกระดูกอันนี้นุชให้ที่ 1,500 นะคะนุชยังให้ที่ 1,500 ต้นใหญ่มากอัพไซส์กระถาง10 นิ้ว 12 นิ้วได้เลยนะคะตั้งแม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้านุชอัพเองมันจะส่งยาก <laughs> นะคะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวจะส่งยากเดี๋ยวจะโตพึบพลับพึบพลับนะคะเดี๋ยวให้ไปโตที่ลูกค้าละกันเนาะให้ไปโตไปสวยที่ลูกค้านะคะนี่ สวยนะคะสวยอันนี้นุชให้ที่ 1,500 มาโทนสีม่วงเข้มกันบ้างนะคะเป็นดำม่วงนะคะ ดูความม่วงนะคะ ดำส้มม่วงนะคะดำส้มม่วง ตอนนี้ก็คือ เหลือกระถางนี้นะคะเหลือกระถางนี้ ดูสีนะคะดูสีนี่
บินกัน
กระถางนี้นะคะให้เพียง 1,000 เท่านั้นนะคะ ให้เพียง 1,000 เท่านั้นกระถาง10 นิ้วนะคะ นี่ดูสีเลยดูสีเลยค่ะ มังกรผักกาดหินอ่อน ต้นนี้อาจจะเข้าชมพูค่ะรู้สึกว่าเปิดชมพูมานิดๆนะคะ อันนี้ให้ที่350ค่ะให้ที่350แล้วมาดำม่วงชมพูกันหน่อยนะคะ ดำม่วงชมพูกระถาง8 นิ้วนะคะแต่ว่า ไปเป็นตั้งแม่ได้เลยนะคะดอกก็มานะคะดอกก็มา ดู ก้านนี้ม่วงเลยนะคะก้านม่วงสีชมพูเข้าก็ ไปดู อากาศท่านผู้ชมนะคะเผื่อบางทีเขาจะไปเข้าแดงนะคะเข้าแดงท่านผู้ชมได้กำไรสุดคุ้มเลยนะคะ กระถางนี้นะคะนุชขอค่าจัดส่งที่150 บาทนะคะ ซึ่งต้นใหญ่มากเนาะต้นนี้นุชเปิดที่ 1,500 นะคะ ต้นนี้เปิดที่ 1,500 นี่คือจัดโปรให้แบบ สุดๆไปเลยนะคะ นี่จัดโปรให้สุดๆไปเลย 1,500 ต้นใหญ่ค่ะท่านผู้ชมดูสิ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ สีดีด้วยนะคะ นี่สี ใครชอบโทนสีนี้นะคะ ดำชมพู ไปลุ้นเข้าแดงนะคะ นี่ให้ที่ 1,500 นุชขอค่าจัดส่งที่ 150 บาทนะคะ คุ้มมากเลย ถ้าชอบต้นไหนนะคะ สามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนุชจะไปที่ลูกผสมทับทิมนะคะ มันมีอยู่2หน่อนะคะ ลูกผสมทับทิม ใบใหม่กำลังมานะคะ ใบใหม่กำลังมา และใบก่อนหน้านั้นนะคะ นี่ดูสีของเขานะคะ สีเข้าดีมากๆเลยนะคะ ดูความด่างนะคะ
เขาบินข้างเขาไม่ใช่รักเราดูแลแลมอง
นี่ความด่าง ด่างดีแล้วก็
ตัวมีบีบีบ้าบ้า
สีเข้า
ตัวมีบีบีบ้าบ้าไปใจแล้ว
<laughs> มีนักร้องด้วยค่ะ <laughs> มีนักร้องด้วย สีเข้าดีนะคะ นี่เป็นชมพูแดงไปเลย ดำแดงไปเลยนะคะท่านผู้ชม เป็นไม้หน่อที่มาได้สวยมากนะคะ สวยกว่าแม่มากๆเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ มากันแล้วถึง4ใบ มาไวมากค่ะท่านผู้ชมเขาแทงใบไวมากเลยนะคะ
แลมองตัวมี
อันนี้ใบ อีกใบหนึ่งที่เปิดมาแล้ว ด่างก็เข้าดี สีก็เข้าดีนะคะ ไวมากค่ะ แล้วก็ชมพูลงก้านนะคะ ใบใหม่ก็มากระถางนี้นะคะนุชเปิดที่ 7,500 ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลย หรือนะคะ ถ้าจะต่อรองราคานุชอีกสักเล็กน้อยนะคะ ได้เลยนะคะ
ใช่
นุชบอกเลยว่าอย่าพลาดต้นนี้นะคะ คือสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย และอีกหนึ่งกระถางค่ะ อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ แทงมา ซึ่ง เนี่ย ใบเนี้ยเขาจะโตใบใหญ่ค่ะ ก็คือเขาก็เลยค่อนข้างที่จะมาช้า เพราะว่า ลำต้นเขาจะใหญ่ค่ะ ดูสีนะคะ ดูสี ด่างค่ะ ด่างลงก้าน และสีดีมากเลยนะคะ นี่ดูสีของเขาค่ะ สีเขาดีมากๆเลยนะคะ ใบก็จะมีตำหนินะคะ แต่ว่าสีนี่คือสวยมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม สีสวยมากเลยนะคะ นี่ดูสีของเขานะคะ สีเขาเข้มกว่าแม่มากเลยนะคะ นุชเปิดราคาเดียวกันนะคะนุชเปิดราคาเดียวกันที่ 7,500 บาท ถ้าสนใจก็สามารถ แคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ ถ้าจะต่อรองราคานุชอีกสักเล็กน้อยนะคะ ก็ได้นะคะ คือเลือกดูสีนะคะ ดูสีนี่ สีดีมากๆเลยนะคะ เป็นลูกผสมทับทิมนะคะ และต้นใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่สวยๆกันไปเลยตั้งแม่ สีนี่ดูเข้าเป็นโทนม่วงนะคะ
เขา
สวยแบบนี้เลยนะคะ
โลกเขาบินข้างเขาไม่ใช่โลกเราดูแลแลมอง
นี่ใบใหญ่อันนี้คือใบล่าสุดนะคะ ใบล่าสุด นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเขียวม่วงนะคะ เขียวม่วง สวยมากเลย เป็นลูกผสมนะคะ เป็นลูกผสม ซึ่งก่อนหน้าเขาจะเข้าเป็นโทนสีส้มค่ะ เขาจะเป็นดำส้มนะคะ มีแค่นั้นเอง มีแค่นั้น แต่อยู่ๆนะคะ เขาเข้าเป็นสีม่วงขึ้นมานะคะ ซึ่งสวยมาก
ไม่ อะไรค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นใบใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบใหม่ เดี๋ยวใบใหม่ก็จะแทงขึ้นมาอีกค่ะ เขาด่างลงก้านนะคะ ด่างลงก้านเลย นี่ ด่างลงก้านค่ะ ตั้งแม่ค่ะท่านผู้ชม
นกเขาบินข้างเขา
อันนี้ก็
ไม่ใช่นกเราดูแลแลมอง
จะเป็นดอกค่ะ จะเป็นดอกนะคะดอกที่จะแทงขึ้นมานะคะ
ตัวมีบีบีปั๊บปั๊บปั๊บ ตัวมีบีบีปั๊บปั๊บปั๊บ
ไซส์ใหญ่มากค่ะ ถ้าลูกค้าที่อยู่ใกล้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ใกล้นะคะ
นก
สวนด่านเกวียนนครราชสีมานะคะ ลูกค้าก็ สามารถเข้ามารับได้นะคะ เข้ามารับได้เลย แต่ถ้า อยู่ไกลนะคะ นุชขออนุญาตนะคะ
แล้วเขา
นุชขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้นะคะเพราะว่าไปแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวแตกเนาะ
บินข้าง ข้าง
ซึ่งกระถางก็ใหญ่มากนะคะ กระถางน่าจะอยู่ประมาณที่
ใช่แล้ว
19 นิ้วประมาณนี้นะคะ ใหญ่มาก ก็ใส่ตั้งแม่แล้วใบใหม่ที่เขาออกมานะคะ
แม่มีกระเป๋าด้วยวะ
คือยิ่งออกมาใหม่ใบยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็สีเขาจะเข้าเข้มสวยมากนะคะ ออกไปทางโทนสีม่วงนะคะ
กระเป๋าด้วยวะ
สวยมากๆเลยอะสียังเข้มอยู่
แม่มีกระเป๋าด้วย แม่มีกระเป๋าด้วย
ก็ 20 กว่าวันแล้วนะคะ สียังคงคือแบบเขาเข้มขึ้นนะคะ อยู่นานมากค่ะท่านผู้ชม ขนาด ใบนี้นะคะ เป็นใบเดิมนะคะ แต่สีเขาก็ยังเข้ามา ก็ยังเข้าม่วงมานะคะ ให้เห็นเลย ก่อนหน้านั้นสีเขาจะ drop ลงไปนะคะ
นกเขา บินข้างเขา
แต่ทีนี้เขาสีเขาเข้ามาแล้วเนี่ย เข้ามาเพิ่มอีกนะคะ สวยคือเขาสวยขึ้นค่ะ ต้นนี้นะคะ ไซส์นี้นุชเปิดอยู่ที่ 20,000 นะคะ
ตัวมีบีบีบ้าบ้าบ้า
ไซส์นี้นุชเปิดอยู่ที่ 20,000 ค่ะ
ตัวมีบีบีบ้าบ้าบ้าไปแก่ยักษ์กันดูแลแลมา
ไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะ
ลูกเขาบินกันกันไม่ใช่นกเขาดูแลแลมา ตัวมีบีบีบ้าบ้าบ้า ตัวมีบีบีบ้าบ้าบ้าไม่ใช่นกเรากุดตูดกู
<laughs> นักร้องร้องเพลงให้ฟังค่ะ
แม่ เลย
เดี๋ยวค่ะ
เลยนะ
เดี๋ยวแม่คุยกับท่านผู้ชมอยู่ค่ะ
โลกเขา บินกันเขา
เดี๋ยวเดินไปค่ะ เดี๋ยวเดินไปค่ะ แล้วมาต้นสุดท้ายเนาะ
ไม่ใช่
ต้นสุดท้ายนี้ก็ไซส์ตั้งแม่เลย ใบใหม่ออก
ลง
ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ อันนี้ก็รอสีเข้านะคะ รอสีเข้าแต่ความด่างนี่ด่างดีค่ะ
แลมา
ตัวนี้สีเข้ายังเข้าไม่หมดนะคะ ยังเข้าไม่เต็มที่เลย ก็คือเข้าเป็นโทนสีชมพูนะคะ เป็นดำชมพู นี่
ดู
ติดสีมานะคะ จะชมพูหรือแดงดีนะคะ
บินข้างเขา
ถ้าไปเข้าแดงนี่ก็คือลูกค้าได้กำไรไปเลยนะคะ ไซส์นี้นะคะ นุชเปิดอยู่ที่
ดีมือ
5,900 นะคะ อันนี้ขอค่าจัดส่งที่150 บาทนะคะ ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มาก อันนี้น่าจะต่อตะกร้าประมาณ3ใบค่ะท่านผู้ชม <laughs> สูงค่ะ สูง <laughs> น่าจะ ตะกร้าใช้อยู่ที่ประมาณ3ใบนะคะ ถ้าชอบกระถางไหนนะคะ ก็สามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นุชฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่มีกระเป๋าด้วย